พ่อแม่ที่เลี้ยงลูกแบบ ให้ไม่ให้พึ่งตัวเองก็แบบนี้สงสารลูกไม่อยากให้ลูกลำบาก เลยไม่ให้ลูกหัดทำอะไรเลยล้างชามก็ล้างไม่เป็นหุงข้าวก็หุงไม่เป็น ทำกับข้าวก็ทำไม่เป็น เดี๋ยวเกิดเวลาไม่มีพ่อแม่มาหุงข้าวให้ทำกับข้าวให้แล้วจะหาที่อะไรกิน หาเงินก็หาไม่เป็นพ่อแม่ไม่อยากให้ไปทำงาน อยากให้อยู่สบายอยากให้เล่นให้สนุกมีความสุข แต่เวลาเกิดพ่อแม่ไม่อยู่ต่อไปแล้วก็จะทำยังไง เงินทองที่พ่อแม่ทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็ต้องหมด ถ้าไม่รู้จักหามีแต่ใช้ ต่อไปมันก็หมด หมดแล้วใครจะดูแลใครจะช่วยเหลือเขาไม่มีใครจะดูแลช่วยเหลือเขา การเลี้ยงลูกแบบนี้ก็ผิด อยากให้ลูกสุขสบาย ไม่อยากให้ลูกลำบาก แต่การลำบากเพื่อหัดทำอะไรนี่ไม่ใช่เป็นของที่เสียหายเป็นคุณเป็นประโยชน์ แล้วให้เขารู้จักคุณค่าของความลำบาก ว่าชีวิตของคนเรานี้มันไม่สุขอย่างเดียวหรอก มันจะต้องมีความทุกข์ยากลำบาก เพราะเราต้องดิ้นรน หาสิ่งต่างๆมาเลี้ยงชีวิตของเรา ไม่ใช่จะมีพ่อแม่ร่ำรวยคอยให้เงินให้ทองเราใช้ตลอดเวลา งั้นต้องช่วยให้เขาไปเรียนหนังสือ ให้เขาถ้าเขาอยากจะเรียนหนังสือก็สนับสนุนเขา ส่งไปเรียนให้สูงสุดเรียนได้เท่าไหร่ยินดีเพราะการไปเรียนหนังสือทำให้เขามีวิชาความรู้ที่เขาจะสามารถเอาไปทำมาหากินได้ พึ่งตัวเองได้ ต้องช่วยแบบนี้ หรือถ้าเขาอยากจะทำธุรกิจไม่มีเงินลงทุนก็เอา ให้เขายืมไปหรือร่วมลงทุนไปกับเขาก็ได้ ให้เขามีโอกาสได้ ทำธุรกิจอะไรของเขาไป อันนี้ก็เป็นเรื่องของการช่วยเหลือที่ต้องมีเหตุมีผล ถ้าไม่มีเหตุมีผลก็อาจเป็นการทำร้ายกันแทนที่จะเป็นการช่วยเหลือกัน ต้องช่วยเหลือให้เขาพึ่งตัวเองให้ได้ ให้เขาสามารถเรียนรู้วิธีพึ่งตัวเองแล้วทำแล้วพึ่งตัวเองตัวเขาเองได้แล้วเขาจะได้ไม่ต้องมาพึ่งเรา อย่างมีสุภาษิตไม่ใช่ว่าเป็นของจีนหรือเปล่าเขาบอกว่าอย่าให้ปลาเขาไปอย่างเดียว ต้องสอนให้เขาไปรู้จักวิธีจับปลาด้วย เพราะว่าถ้าให้แต่ปลาไปพอปลาหมดก็มาขอเรา แต่ถ้าตอนต้นเขาไม่มีปลาก็ให้ปลาเขาไปแต่ก็พาให้เขาไปหัดจับปลาไปกับเรา ให้เขารู้จักจับปลาหาปลา ต่อไปเวลา พอเขาหาปลาได้เองแล้วเขาก็ไม่ต้องมาขอเรา อันนี้ก็เหมือนกันอย่าให้เงินอย่างเดียว ต้องให้เขารู้จักวิธีหาเงินหาทอง ต่อไปเขาจะได้หาเงินทองได้เอง เขาจะได้ไม่ต้องมาขอเรา มารบกวนเรา หรือบางทีต่อไปเราอาจจะไม่มีเงินทองให้เขาก็ได้ แล้วเขาจะทำอย่างไร ถ้าเขาหาเงินทองของเขาเองไม่เป็น ความช่วยเหลือต้องมีขอบมีเขตมีเหตุมีผล ไม่ช่วยกันแบบทำให้ผู้รับการช่วยเหลือเสียนิสัยทำให้เป็นคนที่ต้องคอยพึ่งคนอื่นอยู่เรื่อยๆ อย่าไปช่วยแบบทำให้เขากลายเป็นคนพิการไป กลายเป็นคนที่จะต้องมาคอยให้เราช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เพราะว่านี่ไม่ใช่เป็นการช่วยเหลือแล้ว เป็นการทำร้ายเขา เพราะว่าทำให้เขาต้องมาพึ่งเรา แล้วถ้าไม่มีเราแล้วเขาจะไปพึ่งใครต่อไป